สวัสดีครับ พาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถ จัดเฉพาะนำเที่ยวที่ 983 นะครับ กรุงเทพหัวลำโพง สุพรรณบุรี กาญจนบุรีนะครับ เป็นขบวนรถดีเซลรางแดวูนะครับ วันนี้พ่วง 2 คันนะครับ ตอนนี้ก็ชักหวีดให้สัญญาณออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ
เดินข้ามไปในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะชานชาลาที่3ขบวนรถจะเคลื่อนออกจากชานชาลาค่ะ
ก็เป็นทริปของพี่แม็กซ์นะครับกลุ่มชมรมรถดีเซลรางทีมงานสายแข่งทีมงานนั่งรถไฟสายแข่งนะครับ ไปแล้วครับ ขอให้ทุกคนนะครับ เที่ยวให้สนุกนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่ 10 นะครับธันวานี้นะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ทักทายนะครับ เดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุกครับ สวัสดีครับ